we สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่กําลังรับฟังรายการสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ AM 1 2 8 7กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังทางวิทยุในระบบ FM รวมถึงทุกๆท,ท่านนะคะที่กําลังรับชมและรับฟังผ่านทาง Facebook Live กรมอุตุนิยมวิทยาอยู่ในขณะนี้ค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยา ประจำวันจันทร์ที่26มกราคม2569ค่ะวันนี้ดิฉันชยาพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะส่วนทีมงาน Facebook Live วันนี้อยู่กับน้องอาร์มภูรินัทประคำมินค่ะควบคุมเสียงและรับโทรศัพท์โดยพี่โอเล่การทีลาลิขิตค่ะคุณผู้ฟังสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับสภาพอากาศได้ที่เบอร์0 2 3 8 3 9 0 0 3และ0 2น8 3ส0 0 4นะคะ วันนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรแนวโน้มการระบายอากาศหรือว่าค่าฝุ่นจะดีขึ้นไหมเรามาติดตามไปพร้อมๆก,กันกับพี่ตูนนะคะชัยชาญสิทธิทวรนันท์ผอส่วนพยากรณ์อากาศกลางค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับน้องมีนและท่านฟันธมบ้านทุกท่านด้วยนะครับค่ะสวัสดีค่ะพี่ตูนคะวันนี้ลักษณะอากาศบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะอุณหภูมิต่างจากเมื่อว,วานมากน้อยแค่ไหนคะ่ะ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ในช่วงนี้เราอาจจะรู้สึกน้อนหนาวเนาะเดี๋ยวเย็นช่วงหัวค่ำกลางวันร้อนนะฮะเห็นได้ว่าสภาวะอากาศเองเนี่ยยังไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงเรื่องจากความกดอากาศสูงที่อ่อนอยู่เนี่ยเขาก็ยังอ่อนต่อเนื่องอยู่นะครับก็ในช่วงจังหวะของกลางวันหรือในช่วงเช้าเองมันก็จะมีลมใต้ลมใต้ที่พัดขึ้นมาซึ่งก็จะทําให้มีเมฆค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทําให้ว่าในตอนเช้าสายๆเองเนี่ยอาจจะ ดูร้อนตั้งนิดหนึ่งะนะครับผมแสดงว่าช่วงนี้ก็ยังทรงๆอยู่ใช่ไหมคะยังทรงๆอยู่หรือว่าตัวตัวเก่ากําลังจะไปตัวใหม่ก็กําลังจะมาค่ะแต่ว่าตัวใหม่มาทันลูกเก่าที่จะถอนออกไปทั้งหมดมตัวใหม่มาทันเสียก่อนก็เลยทําให้ไอตัวเก่าแทนที่จะถอนออกไปก็ถูกผักดันกลับมาใหม่อย่างนั้นในวันนี้อากาศก็เลยอาจจะดูแบบว่ายังไงดีอะ เหมือนคนเรานะกรสับปะสายประมาณนั้นค่ะถ้าจะดูจากแผนที่ก็เห็นว่าเส้นพันยิบสองก็อยู่ไกลประเทศเรามากครับอยู่ห่างออกไปทางเวียดนามแล้วนะฮะก็จะมีแท่เส้นพันสิบหกที่ยังอยู่ตรงภาคเหนือและอีสานซึ่งยังทำให้เหนืออีสานเนี่ยยังมีอากาศเด่นถึงหนาวได้อยู่ในตอนเช้าได้ค่ะพี่ตูนแล้วลักษณะอากาศรายภาคบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะเริ่มต้นที่ภาคเหนือรายภาคบ้านเราในช่วงนี้เนาะ เมันบอกกันว่าในช่วงนี้อุณหภูมิมันอุ่นขึ้นมา,นมาหนึ่งถึงสององศาแล้วนะครับแต่ว่าเหนืออีสานยังมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะครับกลับมีบอกบางในตอนเช้าชซึ่งภาคเหนือเองเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุด1 3ถึงส8องศาเซลเซียสและสูงสุดอยู่ 30- ถึง3สาสองศาเซลเซียสนะครับแต่อุณหภูมิยอดดอยนะฮะยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอยู่และมีนักขั้นแข็งเป็นบางพื้นที่เนื่องจากยังคงมีลมตอนตกที่พัดเข้ามาทางภาคเหนืออยู่อะไรทําให้ในบางพื้นที่ยังคงมีนักขันแข็งแต่ว่า พรุ่งนี้ก็คงจะน้อยลงเนื่องจากไอ้ลมตอนตกที่ว่าเนี่ยเขาได้อ่อนไปจากเป็นลักษณะของลมตอนตกเฉียงใต้ที่เข้ามาแทนก็เลยทําให้นักแข่งเนี่ยมีน้อยลงหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ในะพวกนี้นะครับผมแต่ว่าก็ยังมีโอกาสไปเที่ยวชมหมอกได้อยู่ใช่ไหมครับได้อยู่ครับในช่วงนี้หมอกกำลังขึ้นดีเพราะเนื่องจากสภาวะการที่อุ่นขึ้นนะคค่ะส่วนภาคตอนเหนือชิงเหนือเนาะหรืออีสานนะครับก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับกับมีหมอกบานในตอนเช้า ซึ่งอุณหภูมิต่ําสุดอยู่1 3บสถึงสิองศาแปลว่าอุณหภูมิต่ำสุดไม่ค่อยหนีกันเลยในเกนาหอีสานนะครับอุณหภูมิสูงสุดก็สามสิบถึงสามสิบสามนะฮะอุณหภูมิสำหรับบร,ริเวณยอดภูนะครับยังคงม<ช>ีอากาศหนาวอยู่นะฮะอุณหภูมิต่ําสุดแปดถึงส,สีส่องศาเซลเซียสนะครับถ้าใครจะไปเที่ยวยอดดอยยอดภูเองยังไปเที่ยวได้ต่อนเนื่องอยู่นครพนมยังจัดอยู่ในอันดับที่อุณหภูมิต่ําสุดเลยครับยังต่ําอยู่ครับผมนะฮะอากาศเย็นถึงหนาวนะฮะใครอยากไปนั่งริมโขงแล้วก็มมออง แถบริมโขงเนาะ,ะหรือว่าเหมือนที่เลยที่ไานั่งดูริมโของอะไรเงี้ยถ้าได้กําลังสวยเลยนะครับผมไม่หนาวจัดนะฮะนั่งสบายๆนะครับทาคกลางค่ะทัดกลางก็มีอากาศเย็นกลับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับอุณหภูมิก็อาจจะสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะฮะอุณหภูมิต่ําสุด17-20องศาเซลเซียสและสูงสุดอยู่ที่32-34อ,องศาเซลเซียส <contextual Morocco S 1> ภาคตะวันออกเป็นอย่างไรบ้างคะภาคตะวันออกอากาศสบ,บายๆนะฮะอาการเย็นกลับมีหมอกบางนะตอนเช้านะครับซึ่งอุณหภูมิต่ำสุด 18- ถึง23องศาเซลเซียสและสูงสุดอยู่ที่3 2องถึง3าสองศาเซลเซียส,สนะครับถ้าอ,อุณหภูมิยอดเขาสูงทางแถบเขาใหญ่อเขาเขียวเราเนี่ยก็ยังเย็นนะครับผมก็อ,อุณหภูมิต่ำสุดก็เย็นถึงหนาวได้อยู่ก็ประมาณ 15- ถึง17เองศาได้อยู่ะนะครับผมคลื่นลมของภาคตะวันออกคลื่นลมภาคตะวันออกคลื่น อยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับผมยังเที่ยวตามชายฝั่งได้ปกติ<ม>นะฮะออกเรือก็ได้ปกตินะครับฝนก็ไม่ค่อยฝนไม่มีครับผมภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือทางด้านฝั่งอ่าวไทยของเราะนะครับตอนบนของผ้านี่จะมีอากาศเย็นนะครับและทางตัวล่างของผ้าก็จะมีฝนได้อยู่ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นตได้นะครับผมก็พื้นที่ที่มีโอกาสเสี่ยงกับเจอฝนก็คือชุมพรสุราษฎร์ธานีคนครศรีธรรมราชสงขลานะนรับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่18-24องศาและสูงสุดอยู่ที่30-34องศานะครับขึ้นในอ่าวไทยเราจะแบ่งเป็นสองช่วงตอนบนกับตอนล่างตอนบนก็คือน,นับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาซึ่งตรงนี้จะขึ้นอยู่ประมาณ1-2เมตรนะครับ<ม>ไม่ได้ห้ามเรือนะครับเราไปเที่ยวทะเลก็ได้นะครับผมส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปขึ้นสูง<ม>2เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง,องเองเนี่ยทั้งสองพื้นที่เนี่ย ก็จะมากกว่าสเมตรการเดรินเรือก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผมโดยเฉพาะเรือเล็กนะคะครับผมค่ะพี่ตูนคะแล้วในช่วงนี้จะอากาศทรงๆอยู่ประมาณอีกประมาณกี่วันคะก็อยู่หลายวันอยู่ในช่วงนี้<ม>ก็เหมือนกับว่าอย่างที่บอกไปอะตัว,ต,วตัวใหม่กาลังมาตัวเก่าก็าลังถอนนี้มันก็เลยทําให้อากาศเดี๋ยวขึ้นไปนิดนึงลงมาอีกนิดนึงนี่ขึ้นๆลงๆงั้น,ลลนเลยทําให้อากาศเองเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงในช่วงของสัปดาห์นี้เท่าไหร่นักน,นะครับผมแล้วก็จะมาอุณหภูมิต่ําลงช่วงไหนคะต่าลงอีกนิดหน่อยนะต่าลงอีกนิดหน่อยเนี่ยก็คือพรุ่งนี้มาเริ่มเข้ามาค,ค,คือคืนนี้พรุ่งนี้แล้วก็วันลืนสองวันที่ลดลงก็คือวันที่ยี่หกเนาะยี่สิบเจ็ดยี่แปดยี่เก้าแล้วก็สามสิบจะขึ้นอีกนะอีกมื่ก็เลยยังช่วงปลายเดือนของเราที่ะจะค่อนข้างเห็นได้ชัดก็คือสามเด็นหนึ่งเนี่ย อุณหภูมิมันจะสูงขึ้นนะฮะกลางวันก็จะร้อนค่ะแล้ววันที่สองก็อาจจะลดลงไหมคะอาจจะลดลงเดี๋ยวต้องดูทีหนึ่งหรือไม่ก็ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวเราก็ค่อยมาติดตามอีกทีหนึ่งนะคะอืค่ะแล้วส่วนในช่วงนี้ค่ะพอในในส่วนของฝุ่นพ m เอมสองจดห้าก็จะมีอัตราเพิ่มขึ้นไหมคะอืมในบ้านเราในทั้งประเทศเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยะนะครับลมที่อ่อนลงถึงแม้ลมมันจะแรงขึ้นมาบ้างก็ตามแต่ก็ยังไม่ได้แรงมากก็เลยทาให้ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยเองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปัน <c oughs> ปันการถึงค่อนข้างมากนะครับผมนะแล้วประกอบกับเพื่อนบ้านยังมีการเผาในเรื่องของเผาในช่วงนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของอ้อยเนาะที่เขาเพิ่งเก็บเกี่ยวไปเขาก็จะมีการเผาอ้อยเก็บเสร็จก็เผาเหมือนกัน<ม>นันนก็เลยทําให้มลพิษอาจจะเข้ามาในบ้านเราได้ค่ะส่วนมาก ฝนก็จะกระจุกอยู่ทางภาคกลางถูกไหมคะครับของเราก็บอกว่าถ้าเรามองลมมรสุมเป็นหลักเนี่ยมันก็จะเป็นลมตะวันออกเชียงเหนือลมตอวันออกเนาะก็พัดพาจากภาคเหนือมั่งภาคตะภาคอีสานมั่งภาคตะวันออกมั่งนะฮะอย่างเงี้มันก็จะเข้ามากระจุกตัวอยู่ปลายลมพอฝุ่นละอองเป็นเป็นขนาดเล็กเนี่ยที่ลอยไปตามลมได้ก็จะเข้าสู่ภาคกลางโดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างเองเนี่ย แคเป็นช่วงปลายลมสุสุดแล้วมันจะมาอยู่ภาการตอนล่างรุ่นที่ไม่ได้มานครด้วยช่วงนี้ลมก็จะอ่อนการระบายอากาศก็จะไม่ค่อยดีครับก็ขอให้ประชาชนนะคะดูแลรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ป้องกันอันตรายจากการสะสมของฝุ่นละอองที่มากขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะก็สามารถดูแลรักษาตนเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยที่ป้องกันฝุ่นได้จริงนะคะเช่นหน้ากาก N95 นะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการออก นอกบ้านนะคะออกไปทํากิจกรรมกลางแจ้งนะคะครวมถึงปิดประตูปิดหน้าต่างให้มิดชิดนะคะเพื่อป้องกัน<ฤ>การนําอากาศจากภายนอกเข้ามาในอาคารนะคะรวมถึงถ้าหากมีเครื่องฟอกอากาศนะคะก็จะดีเลยนะคะที่มีแผ่นป้องกันการกรองอากาศ s E P A นะคะก็จะสามารถป้องกันฝุ่น P M 2.5นะคะแล้วก็รวมถึงการดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ ในแต่ละวันนะคะอย่างน้อยก็8-10แเกลวนะคะเดี๋ยวเรามาทักทายคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทาง f a c e b o o k Live นะคะสวัสดีคุณดาวเรืองค่ะสวัสดีคุณสุรชัยสวัสดีคุณวิสิตด้วยนะคะสวัสดีคุณจินเกียรติค่ะคุณสุภกรค่ะรายงานเข้ามาว่าเชียงใหม่อากาศเย็นสบายค่ะกลางวันแดดแรงมากนะคะใช่ คุณสุรชัยแจ้งมาว่าลำพูนบ้านทิ่แม่ออนค่ะควันไฟเยอะมากๆนะคะช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยงการเผาใบก่อนนะครับใช่ไหมคะพอครับใช่ครับค่ะเดี๋ยวเรามารับสายคุณผู้ฟังทางบ้านนะคะสายแรกคุณพรชัยพระรามห้าค่ะสวัสดีค่ะขร้บสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะรับผมสวัสดีคุณาาญญนารัชญาฮอนรึเปล่าเราประจวัดีที่ชายชานนะครับ จะเดีคุณไารีณทิศที่เอาใจที่อาชญ,ญาเสร็จบุ๊กวันนี้ที่ไอชาวันนี้ศูนย์กรุงเทพมายแล้วนะวันนี้แดดม็นสีขุ่นอีแล้วนะครับวันนี้นะครับใช่ตาฟ้า<ต>มัวเปล่าไม่ใช่อาการเราตาฟ้าหมัวเปล่า <c oughs> แตวเล่น <c oughs> แตลเล่นไม่ใช่อีอ,อีอีสีแดดมันขุ่นนะอ่ามันมองเข้าไปข้างบนก็ขุน่นๆเนาะมัวมัวใช่ไหมใช่ขุ่นด้วยอ่าใช่มันเหมือนแต่เออมันเหมือนไอจกมันมัวประมาณเนี้ยอืมอืมอืม มันเหมือนเอมันเหมือนมันเหมือนจบมัวแล้วแล้วเออาอากาศเสมันจะใสขึ้นนะประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่าอากาศที่มันอยู่ข้างล่างมันลอยขึ้นไปแล้วถ้าข้างบนมันยังโล่งไม่หมดไงเห็นไหมข้างล่างมันอาจจะดูดีกว่าข้างบนเนาะอืผมจะเขอได้เอาให้มานครเี่ยเขามาฉีดนะออกอาไม้ทำแบบเดิมมันอ้อมไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหมมันแค่ชั่วคข่าวแค่ั่วคราวชวคขาวใช่เอะผมมีัญญาทำได้เนี่ยคาว่าวอาจะไปทำมากกว่านั้น ก็ทําทําไม่ได้ก็ใครต้องอนจีน้าพี่ออกไหมายเพราะช่วยได้ระดับนึงนะครับครับใช่ครับแต่ก็จะมีอีกแหละคนจะมีเห็นได้นหน้าเลยใช่ไหมฝุ่นเนี่ยอะไรนะฝุ่นจะมีถึงเดอนหน้าเลยไหมคะฝุ่นนนจะเห็นได้อุกพามั้ยครับเนี่ยฝุ่นถึงถ้าดูจากระบบลมเนาะระบบมลมเองเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี่ยังมีอยู่เนาะย,ยังมีอยู่เพราะว่ามันยังมีกระแสาอากาศที่ยังพัดเข้ามาตรงประเทศไทยโอสรุสรดยรวงพีเส้นสุดส้นสุดได้ดูดร้อมอะไรเนี่ย ฝุ่นนกคนจะหมดไปใช่ไหมสิ้นสุดฤดูร้อนฤดูร้อนน่ะฝุ่นก็จะน้อยอยู่แล้วเนาะอากาศมันขยายตัวไงฝุ่นมันจะลอยขึ้นไปข้างบนได้ง่ายกว่าอืมแล้วอ่อแต่ว่าช่วงได้ดูฝนเนี่ยไม่ค่อยมีฝุ่นนะดีใช่ใช่เพราะฝุนได้ังกับฝุ่นใช่อ่อทำใจนะอยู่อัาฝุ่นี้แล้วนั่งออกแน่ออกติดสมุดหน่อยครับเอาไม่จะทาไงนะเราอยู่อาฝุ่นนะอยู่อุ้แหะวมันทําใจนะครับ อ๋อในงานห้องมาครับผมขอบคุณครับขอบคุณคุณพรชัยค่ะดูแลรักษาสุขภาพนะคะสายถัดไปค่ะคุณเจเจสมุทรสาครค่ะสวัสดีค่ะคุณเจเจสวัสดีคับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับเจเจครับเอ่ยากทราบว่าอ่หตอนจากลมรุ่นรับที่ผ่านไปแล้วเนี่ยต้องนเดือนเนี่ยต้นเดือนจะมีลมใหม่มาใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ก็ไม่รู้สึกอากาศเย็นก็ไม่รู้สึกอากาศเย็นใช่ไหมครับ จะบอกว่ามันมันก็ไม่เอาในช่วงของสัปดาห์นี้เนาะช่วงสัปดาห์นี้อากาศยังทรงตัวอยู่เนาะในช่วงปลายเดือนถึงต้นเดือนเองเนี่ยมีแนวโน้มว่าอากาศมันอุ่นขึ้นนะครับอากาศอุ่นขึ้นอาจจะร้อนขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็เดี๋ยวอากาศเย็นก็ยังลงมาได้อยู่เพราะยังไม่ใช่ช่วงที่เขาจะหายไปเลยนะครับออจารยว่าต้นกุงภาในยังยังเออเออยังมีจะมีโอกาสฝนด้วยหรือเปล่าครับ มีโอกาสมีโอกาสอยู่ครับมีโอกาสเพราะว่าช่วงกันในเข้ากุมภาเองเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเข้าสู่ดูร้อนมากยิ่งขึ้นเนาะดูดูหนาวเริ่มห่างหายและความหนาวเย็นก็เริ่มห่างหายอากาศอุ่นเริ่มที่จะเข้ามาแทรกแทนที่ดังนั้นในช่วงของกุมภาเองเนี่ยอาจจะมีความแปรปรวนของอากาศเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนก็อาจจะมีทั้งหมอกและฝนที่ปนกันอยู่ที่เกิดที่ด้วจะมีโอกาสฝนฟ้าขนองชไหมครับมีโอกาสแต่โอกาสฝนฟ้าขนองมีไม่มากยกเว้นในกรณีที่มี ครึ่งกระแสลมฝ่ายตอนตกที่จะเคลื่อนผ่านมาทางภาคเหนือหรือสานตอนบนๆอย่างเงี้ยอาจจะมีฝนฟ้าขนองและลูกเห็บได้ครับครับครับร่างว่าจะใช้ว่า,ต,วาต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่หนึ่งเออตอนที่สองเนี่ยจะที่ตกงมาเนี่ยต้องมาใหม่เนี่ยเออแต่ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะเป็นใช่งไหมครับอะไรนะต้นเดือนทำไมนนะี่ยงวณหนูมิต่ง อ๋ออุณสองอ่ะเอ่อจะจะรู้สึกอากาศเย็นใช่ไหมครับยัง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 ไม่ถึงกับขั้นเย็นนะครับผมมันเอ่อมันอาจจะอุณหภูมิลดลงมาบ้างแต่ก็ยังอุ่นอุ่นสบายสบายนี่แหละครับผมอ้โหครับขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณครับสายถัดไปค่ะพี่ออนบางประกงค่ะสวัสดีค่ะพี่ออนไวัสดีค่ะน้องยูจ๋าไต้หวัสดูแค่แฟนของออนใจแทนครับวัสดีคทักพี่ออนค่ะ จ้าสวัสดีค่ะวันนี้ของคว้ามูมัวค่ะเมฆเยอะเลยลงนี่เมื่อเช้านี้ก็มีหมอกม,มีน้ำค้างนะคะแต่หมอกไม่หนาน้ำค้างก็ไม่เยอะค่ะคอาแต่อากาศเหมือนที่ท่นานพออบอกหนาวๆร้นอนๆเหมือนจะเป็นไข้ไอคอแห้งค่ะคถ,ถึงอยากจะให้หน้าหนาวนี่ หมดีะยเีี้ยค่ะเ<ช>มื่อไหร่เมื่อไหร่จะหมดคะใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเพราะนี่จะปลายเดือนมกราและพอเข้ากุมภา<ต>เองเนี่ยอ่าอากาศก็เริ่มที่จะอุ่นขึ้นมากขึ้น<ต>นะครับผมค่ะก<ต>็น้ำในคลองก็แห้งไปแห้งลงไปทั้งหอ,งอ,อแล้ว ก็เป็นห่วงแต่แต่เนี่ยจะถามจะตอบจะบอกที่ถาม,ถาม,ถามเรื่อง p.s. ของน้ำเนี่ยช่วงเนี้ย p.s. จะสูงถ้า p.s. สูงเนี่ยจะเก้าเก้าหรือแปดแปดสิบห้าเนี่ยสูง p.s. จะสูงเป็นสีม่วงเลยอะ่ะแต่ถ้า p.s. ธรรมดาปกติตุ้งอยู่ได้เนี่ยจะเจ็ดสิบห้าค่ะคเนี่ยนั่นเนี่ย น่ากลัวมากเรื่องน้ำพีเอสน้ำครับไอ้อย่างนี้ค่าพิเยตมันสูงนี้เราต้องเอาน้ําจืดเข้าปนในบ่อใช่ใช่ปนแล้วก็บำบัดน้ํำใสุู่นทรีหรือโดนไม้อะไรเนี่ยก็คุ้มไม่ค่อยถูกครับโดนไปปรับสภาพน้ําใช่ใช่ปรับสภาพน้ําค่ะแต่ว่ามาเดือนหน้าก็จะวิ้นแล้วค่ะ ตอนี้กามกามเนี่ยยังไม่ถึงกำหนดก็จ<ม>ะต้องเลี้ยงต่อไปถึงหกเดือนนะคะคอยากขอบคุณท่านพอออนและน้องๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ,ข,คะขอบคุณพี่ออนค่ะเดี๋ยวเรามารับสายถัดไปนะคะคุณทวัชชัยจากสนามชัยเขตค่ะสวัสดีค่ะคุณทวัชชัยขอพูดนะคะวันนี้ข้าสาย้าเพราะว่านอนหลับตะผูวันนี้ใครมัดาก็วันนี้ ชยาพรค่ะขอ,อโทษคุณชยาพรแล้วก็ขอออชัยชาไม่เป็นไรนะคะสวัสดีครับค่ะวัด้วยขอโทษด้วยนะครับไม่เป็นไรค่ะพี่ธวัชชัยวันนี้อากาศ,ากาศเป็นยังไงบ้างคะพี่ธวัชชัยอากาศไม่ค่อยเย็นแล้วครับผมอืมล้วจะถามว่ามันจะร้อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับพี่มันจะทรงๆอยู่ประมาณสามสี่วันนี้นหะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็มีแนวโน้ำมัอุ่นขึ้นนะครับร้อนขึ้น วันที่หนึ่งนี่อากาศจะเป็นยังไงบ้างครับวันที่หนึ่งเท่าที่ดูมานะก็ยังไม่ได้เย็นลงนะครับผมอาการยังอุ่นอยู่ครับขออนุญาตถามแล้วอันนี้เป็นช่วงปลายของฤดูแล้อยังครับเกือบแล้วถ้าเข้ากลุ่มพายเมื่อไหร่อาทิตย์ที่สองอะช่วงปลายเต็มที่เลยนะจะเข้าสู่ฤดูร้อนแหละอยากให้ฤดูหนาวหมดเลยครับโอ้โหอากาศ าม,ามันอาจจะมีในความเย็นที่เรารู้สึกว่ามันเย็นลงได้แต่จะไม่ได้เย็นเท่าในสองสามช่วงที่ผ่านมาในช่วงนั้นที่เรารู้สึกว่าเย็นเลยเราต้องเอาเ<ม>สื้อแบบคลิกแล้วอ่าใช่ไดหรอกครับโยคลายปีหุเก่าค่อยเจอฤดูหนาวใหม่เสียดายมากเลยไ่อยากให้เขาจากเลยช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวไปเที่ยวก่อนจะหมดฤดูหนาวก่อนคะ่ะพี่ธวัชชัยค่อยมาติดตามแล้ว สุขมิยมวิทยาลักเทศประชาชนใหม่คับเพราะว่ามีความรู้มากเลยครับครับผมขอบคุณพี่ธวัชชัยคะ่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวนีช่วงของกเรื่องไปเที่ยวต่ <c oughs> างจังหวัดน,นะคะได้ทั้งทุกภาคเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวัอนออกเชียงเหนือหรือภาคใต้ก็ไม่ค่อยจะมีฝนใช่ครับเพราะในช่วงนี้ใครๆจะไปเที่ยวตามภูเขาหรือตามยอดดอยอะไรพวกนี้ มันในสภาพอากาศที่อุ่นขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ได้หนาวมากเกินไปแต่หมอกอะ่ะมันจะขึ้นได้ดีค่อะอย่างงั้นเราก็ไปดูหมอกไอทะเลหมอกอะไรที่เขาอยากดูกันนะั้นเนีนะมาดูได้แล้วมันจะสวยแล้วช่วงนี้ฝนหลงฤด,ดูจะมีมาไหมคะฝนหลงฤดูมันอาจจะมีมาได้เนื่องจากอย่างที่บอกไปคือคล้นจะแตลมฝ่ายตัวตกอะ่ะี่จริงมันอยู่ในช่องของเขาที่จะขึ้นผ่านภาคเหนือมาทางภาคเหนือภาคตันอกเฉชิงเหนือตอนบนแล้วแต่ในบ้านเราเองเนี่ย ในก่อนหน้านี้มันก็มีมาแต่สภาวะอากาศที่มันแห้งเกินไปก็เลยไม่ก่อให้เกิดสภาวะอะไรแต่ในช่วงนี้<ม>ที่เข้ามาในช่วงของปลายมกราคมพ่ะย่แล้วก็ต้นมีนาเองเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของฝนฟ้าขนองลงไปชกในคล้ายๆพายุรีร้อนแบบนั้นแต่สิ่งที่มันมาด้วยก็คือลูกเห็บที่ท่านน้องบีทําได้มันบางครั้งเองเนี่ยมันมาทั้งดอยของชิงายเลยอะไรเงี้ยรูกเล็กๆเต็มเต็มดอยก็จะมาในช่วงหลังกุมพ่ ช่วงนี้ใช่ได้ค่ะขออนุญาตทักทายคุณอดีศักด์นะคะสวัสดีค่ะสอบถามเข้ามาว่าบ้างหน้ามีอากาศคลื้มใช่ฝุ่นหรือเปล่าคะปนๆก็อยู่ครับทั้งฝุ่นทั้งหมอกในความชื้นในอากาศด้วยนะครับส่วนมากฝุ่นก็จะมาหลังช่วงสิบโมงเป็นต้นไปฝุ่นมันมาตนะั้งแต่ที่เราทำกิจกรรมแล้วแหละ พอรถมันเริ่มออกมาทํางานปุ๊บ,บ,บก็ฝุ่นจากท่อไอเสียจากอะไรพวกนี้การเริ่มมาแล้วงานก่อสร้างก็เริ่มที่จะก่ทอทําก่อสร้างเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆงั้นฝุ่นเมื่อออกมันก็จะมาตั้งแต่เช้าเชา้ชามืดอะไรพวกนี้แล้วนะครับแต่การสภาวะอากาศที่ยังไม่ได้ให้เขายกตัวได้เขาก็จะอยู่ตามแถบพ้างล่างมากกว่าแต่ถ้าพอแดดออกแล้วเนี่ยอากาศมันมีการขยายตัวเหมือนรูปป่งที่ขยายตัวไอฝุ่นข้างล่างก็จะมีการลอยตัวสูงขึ้นไปในอากาศที่มากขึ้น แต่ข้าณปัจจุบันเองเนี่ยที่แต่ละคนที่บอกมาว่ามันมัวๆอยู่เนาะแล้วอากาศลอยไปได้ดับหนึ่งแล้วมันถูกขังอยู่ตรงนั้นยังไม่ไปทั้งหมดก็เลยทําให้เรามองขึ้นไปข้างบนเองเนี่ยสูรสุรวๆหรือมัวๆขนาดหนค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ช่วยกันลดฝุ่น p m 2 5นะคะก็คือลดการใช้ลดส่วนตัวนะคะใช้หันมาใช้รถสาธารณะแทนนะคะสวัสดีนะคะ แล้วก็ค่ะพออ้ออีก24ชั่วโมงข้างหน้านี้ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ24ชั่วโมงข้างหน้าเองเนี่ยยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับงแต่ว,ว่าสภาวะอากาศเองเนี่ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนาแบบนี้นะครับ<ช>ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยในช่วงมันคล้ายๆกับสภาวะอากาศกำลังจะเปลี่ยนแปลงแบบนี้ะนะครับอาจจะทําให้เราไม่สบายได้ประกอบกับในช่วงนี้ฝุ่นละอองมีค่อนข้างมากนะครับดังนั้นในการออกไป ข้างนอกหรืออะไรก็ตามเองเนี่ยนะครับสวมแมสดีกว่าเนาะเพราะเป็นการป้องกันในเรื่องของฝุ่นละอองที่มาเข้า,าระบบการหายใจใของเราซึ่งอาจจะทําให้เรามีอาการอย่างที่พี่ออนบอกไปเองเนี่ยคอแห้งอะไรพวกนี้นะครับหรืออาจจะบางคนอาจจะมีการระคายเคืองลูกตาได้นะครับก็ดื่มน้ําเยอะๆนะครับดื่มน้ำไม่เยอะครับค่ะคุณสุรชัยค่ะสอบถามมาว่าถ้าหน้าร้อนค่ะเส้นอะไรจะพาดผ่านค่ะหน้าร้อนเส้นอะไรจะพาดผ่านเส้นประดิตเอาไว้ไง หน้าหนาวเราเห็นว่าเส้น 12, 14, 16เนี่ยมันจะอยู่พุ่นๆอยู่แถงประเทศไทย <c oughs> แต่ถนะ้าหน้าร้อนอ่ะเส้น 14, 16มันจะไม่ค่อยอยู่ตรงประเทศไทยแล้ะ12ว <c oughs> ม่ทีเลยไปละจะมีแค่เส้น10เส้น10และเส้น8อย่างเงี้ยนะครับ <c oughs> แล้วก็จะเป็นรูปหน้าที่โก่งโค้งขึ้นไม่ได้โค้งลงเป็นตัว U รูตเวีที่ผ้าลงมาตรงประเทศไทย <c oughs> มันจะโก่งโค้งเป็น U คว้าหรือเฉีย <c oughs> งเฉียงอย่างเงี้ยนะครับมันก็คืออากาศอุ่นชื้นจากลมใต้ ขึ้นมาคือลมทะเลนี่แหละที่พัดขึ้นไปรเราเห็น้ว่าระบบลมก็จะเปลี่ยนเป็นลมใต้ลมมอ,อ่อนลมใต้มันมีกําลังของมันแต่มันไม่ได้ขึ้นถึงภาคเหนือเพราะต่าภาคภาคเหนือเป็นภูเขาและอยู่ห่างไกลทะเลเพราะว่าด้านตะวันตกของเรามีประเทศเมียนมาที่อยู่นะครับแล้วก็มีภูเขากัน้นงั้นลมใต้มันก็ขึ้นภูเขาไม่ได้นะงั้นไอ้ตัวเนี้ยของภาคเหนือก็จะเป็นลมอ,อ่อนก็จะร้อนค่อนข้างเยอะนะครับ,รบส่วนภาคกลางเองเนี่ย ภูเที่เหมือนครเองไม่ได้ร้อนมากเพราะว่าอยู่แก้ทะเลลมทะเลจะช่วยแต่ตรงนี้ลมทะเลก็เหมือนเราไปเที่ยวชายฝั่งทะเลน้องบินเราได้ลมทะเลพัดเราจะไม่ค่อยรู้สึกร้อนเท่าไหร่แต่แดดมันแจ๋งอันนั้นหนึ่งนะตรงนี้จะร้อนหน่อยพอพักการทอมบนก็จะร้อนมากกว่านะครับส่วนเส้นพันยีก็คือจะไม่เห็นเลยใช่ไหมคะไม่เห็นไม่เห็นมาแตะประเทศไทยและไม่เห็นแตะตรงเวียดนามเ้ยืยองค่ะพอคะแล้วอีกเจวันข้างหน้าค่ะแนวโน้มลักษณะอากาศจะเป็นอย่างไรคะ สภาอากาศในจังหวัดข้างหน้าเองเนี่ยในวันที่26มกราคมจนถึงวันที่1กุมภาพันธ์นะ,ค,ะครับในช่วงนี้สภาพอากาศยังไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงมากนะักนะในช่วงของต้นต้นจะบอกางดีนะในช่วงของต้นต้นสัปดาห์เองเนี่ยมันขึ้นขึ้น,น,นลงลงอยู่นะครับ <eder. S 2> เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่พอในช่วงตั้งแต่วันที่29ไปอ่ะอุณหภูมิจะค่อยไต่ขึ้น1-3องศาได้อยู่นะครับผมค่ะช่วงนี้ก็ขอให้ประชาชนนะคะระวังอันตรายจากฝุ่นเป็นส่วนใหญ่ค่ะครับ ข่ะขอขอบคุณขออชัยชันนะคะที่มาอัปเดตสภาพอากาศให้เราได้ทราบกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับสถานีวิทยุกรมุตุนิยมวิทยารู้เร็วรู้ทันรู้ป้องกันภัยธรรมชาติอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยให้กรมอุตุนิยมวิทยาช่วยดูแลไหมคะวันนี้มี